ครับเช้านี้ได้เลิกเก็บผักหวานนะครับ เราจะเก็บผักหวานไปแกงแล้วฮะ ให้ดูผักหวานนะฮะ พอได้แกงครับ เวลา เราเก็บครับ เด็ดให้สุดเลยครับ เอากิ่งนี้ก็เสร็จ ไม่ใช่ว่าเด็ดให้เขาแตกยอดใหม่ครับเด็ดให้หมดเลย เดี๋ยวเขาแตกเองครับ นี่ครับ เอาให้หมดเลย เอาให้หมดครับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าเราเก็บไม่หมดแล้วเขาจะยอดเล็กครับยอดยอดไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ครับเอาให้ สุด ครับยอดผักหวานเรา ยอดงามนะ เก็บเช้าๆครับ ครับดู ให้ดูวิธีการเก็บผักหวานแล้วครับ วันนี้จะทำเมนูแกงผักหวานแกงปลาแกงปลาใส่ผักหวาน นะให้ดู นี่ครับพอเรา เด็ดไปแล้วเขาจะเป็น ตออย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะแทงยอดขึ้นมาใหม่ครับ ยอดเขาจะอวบจะงามครับ ถ้าเราเด็ดยอดยอดนี้เดี๋ยวเขาก็แตกตามใบอย่างเงี้ย ยอดเขาจะไม่ค่อยอวบครับ ถ้าเราเด็ดอย่างนี้จะเป็นปุ่มขึ้นมา แล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ตรงนี้ ยอดเขาก็จะอวบ ให้ดู ยอดกำลังงามเลยครับ หมดเก็บกันอยู่ครับ นะฮะ เราเด็ดไปเขาก็จะเป็นปมเป็นปุ่มนะ เดี๋ยวเขาจะแทงยอดใหม่ตรงนี้แล้วฮะ เก็บตอนเช้าๆครับเช้าแต่ก็ร้อนแล้วครับแดดแรงมาก นี่ก็ได้อิ่มหนึ่งแล้วครับนะครับ ยอดกำลังสวยแล้วครับ เก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยลำบากนะครับ เอาง่ายๆเนี่ย ต้นนี้เขาจะใบเล็กอะ ให้ดูครับ ฝั่งนี้แม่บ้านเจ็บครับ นอนเพิ่งตื่นหน้าสดเลย นี่ครับผลงาน คิดว่าเป็นโลแล้วครับเนี่ยยังไม่หมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวจะเก็บพวกงามๆนะครับเนี่ย มด เจ้าของเขา นะฮะแล้วก็จะเป็น ปุ่มเป็นตุ่มเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกยอดใหม่ครับ ดู เด็ดให้หมดเลยครับไม่ให้เหลือเลย นี่ครับสวยงามเลยครับเนี่ย ครับ มดขึ้นแล้วครับเอาเอาแค่นี้ก่อนครับมดขึ้นแล้ว